สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การนั่งสมาธิและแผ่เมตตาก่อนจำวัด
ขอความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงมาเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกรูป การปฏิบัติธรรมทำสมาธิ และแผ่เมตตาก่อนนอน การที่เราได้มาบวชเป็นพระแล้ว ศีลสมาธิ ปัญญาเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำการแผ่เมตตานั้น มีอานิสงส์คือ 1. ทำให้หลับเป็นสุข 2. ตื่นเป็นสุข 3. ไม่ฝันร้าย 4. ไฟสัตราอาวุธยาพิษทำอันตรายไม่ได้ 5. มนุษย์ก็รัก 6. อมนุษย์ก็รัก 7. เทวดาลงรักษา 8. สีหน้าผ่องใส 9. ใจยังลงสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว 10. ละโลกแล้วย่อมไปสู่พรหมโลก หมดกิเลสก็ไปนิพพาน มีอานิสงส์มากมาย เพราะฉะนั้นเราจึงควรปฏิบัติธรรม และก็แผ่เมตตาก่อนนอน อานิสงส์ของเมตตานั้นมีอย่างมากมาย พระผู้มีพระเจ้าท่านตรัสว่าหากภิกษุ เสพเมตตาเป็นชั่วลัดนิ้วมือเดียว ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานจะป่วยกล่าวไปยายกับคน เจริญเมตตาเนืองๆหากภิกษุ เจริญเมตตาเป็นชั่วลัดนิ้วมือเดียวชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานจะป่วยกล่าวไปยายกับคนที่เจริญเมตตาเนืองๆในครั้งก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุทั้งหลายเสด็จไป ได้เห็นไฟไหม้อยู่ที่ต้นไม้นั้น คือเรื่องนี้อยู่ในอัคคิขันโทปมสูตรคือไฟไหม้ต่อไม้ พระองค์ก็ถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอเห็นตอไม้แดงๆที่ถูกไฟไหม้นั้นไหมเห็นพระพุทธเจ้าค่ะเธอกอด กองไฟนั้นดีหรือกอดกุมาริกากุมารรี ลูกของ กษัตริย์มหาศาลเศรษฐีมหาศาลพราหมณ์มหาศาลดีหรือจะว่าจะกอดกองไฟนั้นดี ภิกษุทั้งหลายก็ยิ้มนะครับ ตอบว่าพระพุทธเจ้าค่ะกอดกุมาริกาดีกว่าพระพุทธเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายการที่เธอเป็นผู้ทุศีล กอดกุมาริกานั้นเธอกอดกองไฟแดงๆนั้นดีกว่า หากเธอตายไปย่อมไปสู่ สุคติโลกสวรรค์เธอกอดกุมาริกากุมารีตายแล้วย่อมไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกแล้วก็เดินต่อมาแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการที่เธอเป็นผู้ทุศีล เธอกลืนก้อนข้าวของชาวบ้านด้วยความเป็นผู้ทุศีลนั้นกลืนก้อนเหล็กแดงๆนั้นประเสริฐกว่า การที่เธอห่มจีวร ของกษัตริย์มหาศาล พามหาศาลคาบดีด้วยความเป็นผู้ทุศีลเธอห่ม เหล็กแดงๆดีกว่า การที่เธอนอนบนเสนาสนะด้วยความเป็นผู้ทุศีล นอนเสนาสนะอาสนะของกษัตริย์มหาศาลเศรษฐีมหาศาลเธอนอนบนแผ่นเหล็กแดงๆจะดีกว่าเพราะตายแล้วย่อมไปสู่สุคติ แต่เธอเป็นผู้ทุศีลเสพ จีวรที่นั่งที่นอนด้วยความเป็นผู้ทุศีลตายแล้วย่อมไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอัคคิขันโทปมสูตรพระอาจารย์นี้มาพูดย่อๆภิกษุที่ต้องปราชิกกากเลือด ภิกษุที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษลาสิกขา ภิกษุที่เหลือรู้สึกอึดอัดใจและลำบากลาสิกขาไปกันมากมาย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสแล้วพระพุทธเจ้าก็หลีกเล้น15 วันออกมาก็ภิกษุเบาบางไปก็ถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ดูก่อนอานนท์ ปกติ วัดพระเชตวันนี้สะพรั่งไปด้วยผ้าเหลืองแต่ปัจจุบันนี้ทำไมพระหายไปไหน พระอานนท์ก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าตามความจริงนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ถ้า ข้ามฝั่งถ้าท่านี้ไม่มีท่าโน้นก็มีท่าอื่นก็มีอีกมากมายทำไมไม่มีใครกล่าวคาถาเป็นเครื่องเบาใจให้แก่บุตรของเราเลย การที่ภิกษุเจริญเมตตาเพียงชั่วละนิ้วมือเดียวชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานจะป่วยกาไปแยกับภิกษุเจริญเมตตาเนืองๆการที่ภิกษุเสพเมตตาเป็นชั่วละนิ้วมือเดียวชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานจะป่วยกาไปแยกับการเจริญเมตตาเนืองๆการที่ภิกษุเจริญเมตตานั้นชื่อว่าไม่ฉันข้าวของชาวบ้านเปล่า บุคคลใดที่ถวายทานแด่ภิกษุผู้เจริญเมตตานั้นย่อมได้บุญใหญ่ย่อมได้อานิสงส์ใหญ่ย่อมได้บุญมากย่อมได้อานิสงส์มาก ทำมีจำนวนมากทำไมบุคคล ไม่ แสดงให้แก่บุตรทั้งหลายของเราให้มีความสุขใจบ้างนี่ก็หมายความว่า ถ้าเราเจริญเมตตา แผ่เมตตาอยู่สม่ำเสมอนี้ เมตตานั้นก็คุ้มเรา ให้พ้นจากภัยทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควร เจริญเมตตา และทำเมตตานั้นให้สม่ำเสมอทำเมตตานั้นให้ทุกอริยบท อานิสงส์ของเมตตานั้นที่พระพุทธเจ้าสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์นั้น ท่านแผ่เมตตาอยู่7 ปีไม่กลับมาสู่โลกนี้เลยตลอด7 กัป อยู่แต่ในพรหมโลกตลอด ด้วยอานิสงส์ของเมตตานั้น เมตตามีอานิสงส์มากมายอย่างที่กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นให้ธรรมทายาท เห็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของเมตตานี้ ทำให้บรรลุฌานได้อย่างรวดเร็วทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใสทำให้หลับลึกหลับเป็นสุข ทำให้ไม่ต้องไปอบายไปสู่พรหมโลก ไม่ต้องไปกังวล เรื่องว่าจะต้องไปอบายอะไรต่างๆขอให้ตั้งใจเจริญเมตตามากๆรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วในแต่ละวัน ก่อนที่เราจะนอนเราควรจะนั่งปฏิบัติธรรม ให้ใจหยุดให้ใจสงบให้ใจนิ่งให้ใจใสสว่างแล้ว เห็นองค์พระหรือเห็นดวงหรือ มีใจนิ่งๆดีแล้วเราก็ปล่อยใจหยุดนิ่งลงไปในศูนย์กลางกาย เหมือนเราปล่อยก้อนหินลงไปในน้ำ เมื่อเราปล่อยลงไป คลื่นของน้ำก็ขยายตัวกว้างออกไปได้เองโดยอัตโนมัติฉันใด เมื่อเราปล่อยใจลงไปในศูนย์กลางกาย ศูนย์กลางตัวศูนย์กลางดวงหรือศูนย์กลางองค์พระ คลื่นแห่งเมตตาปรารถนาดีก็จะขยายกว้างออกไป ผ่านตัวเรา ก็ขอให้ตัวเราเป็นสุข ทุกรูขุมขนตัวเราขอให้เป็นสุข ผ่านไปยังเพื่อนสาธมิกผู้บวชร่วมกันในธรรมวินัยนี้ ก็ขอให้ท่านมีความสุข ให้พ้นจากทุกข์ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ผ่านไปเรื่อยๆเต็มไปหมดทั้งวัด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีเท้ามากสัตว์มีเท้าน้อย สัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าสัตว์ไม่มีเท้าตัวยาวตัวใหญ่ สัตว์น้ำสัตว์บก สัตว์อากาศ อุมมาเทวารุกขเทวาอากาศเทวาจาตุมหาราชก็ขอให้มีความสุข มีความสุขแล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเราขยายไปเรื่อย สัตว์ที่อยู่ในดินในน้ำอบายภูมิทั้งสี่เปรตอสุรกาย สัตว์นรก ยมโลกอุสุทนรกมหานรกทั้งหลายมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ เราก็แผ่กว้างไปเรื่อยๆเป็นอัตโนมัติเหมือนคลื่นของน้ำที่ปล่อยหินลงไปแล้วก็ขยายกว้างออกไปกระทบเรือกระทบแพกระทบโขดหินกระทบสิ่งโน้นสิ่งนี้ เมื่อกระแสแห่งเมตตาของเราขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ เราก็มีความสุขในการแผ่เมตตานั้น ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้มีความสุขไปกับเราด้วย เรามีความสุขในการแผ่เมตตาด้วยใจที่ปรารถนาดี เราก็ย่อมได้ดีและขอให้คนอื่นมีความสุขเราก็ย่อมได้รับความสุข ทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้น ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ตัวเราเบาบางและก็หาย ที่จะตายก็ขอให้ไปดี ที่มีเวรก็ขอให้เลิกจองเวรกัน ให้สัตว์ทั้งหลายมองกันด้วยจิตที่เมตตา พูดต่อกันด้วยจิตที่เมตตาเหมือนแม่ พูดกับลูกน้อยอันเป็นที่รัก เหมือนแม่ทำต่อลูกน้อยอันเป็นที่รัก ให้มีความปรารถนาดีขยายกว้างออกไปจนกระทั่งเต็มฟ้าครอบ เต็มโลก เต็มจักรวาลเต็มแสนโกรธจักรวาลเต็มอนันตจักรวาล ให้มีใจชุ่มเยือกเย็นแผ่กระแสออกไปกว้างออกไปใสโดยรอบ หรือจะเป็นกระแสที่ใสสว่างเป็นดวง เป็นกระแสแห่งความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม จากการนั่งสมาธิ ก็ให้ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ ให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขเช่นเดียวกับเรา ให้สัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ ให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่มีความสุขอยู่แล้วเนี่ย ทิพย์พรหม อรูปพรหม ก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขเปี่ยมล้นมากยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขเพิ่มขึ้นตามวินาทีวินาทีที่ผ่านไป เราเองผู้แผ่เมตตาก็ไม่มีเวร เราเองก็ไม่มีภัย เพราะว่าเรานั้นมีแต่ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ในสุคติ ในทุคติ ทั้งที่อยู่ในโลกมนุษย์ กระแสเมตตานี้จะคุ้มครองเรา ให้หลับเป็นสุข ให้ตื่นเป็นสุข ให้หลับลึก ให้ไม่ฝันร้าย ให้ภัยศัตราอาวุธยาพิษทำอันตรายไม่ได้ เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดาลงรักษาสีหน้าผ่องใส ละโลกแล้วไปสู่สุคติ ได้ฌานไปพรหมโลกหมดกิเลสไปนิพพาน เมตตานี้จึงเป็นหลักคู่กับโลก เราจึงควรนั่ง ก็มีเมตตา เดินก็มีเมตตา พูดก็มีเมตตา ทำอะไรก็มีเมตตา มีเมตตาให้มากๆ หวังอานิสงส์จากเมตตานี้ ให้คนอื่นมีสุข เราก็ได้รับความสุข ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขมากเท่าใด เราก็ย่อมได้รับความสุขมากเท่านั้น ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย ให้พระธรรมทายาททุกรูปมันเจริญเมตตาก่อนนอน หรือตื่นมาก็เจริญเมตตา หรือเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมกับแผ่ออกไปเป็นดวงกว้าง เป็นความใสสว่างที่ขยายกว้างออกไป เดินไปสัมมาหลังไป ถ้ามันตึงเราก็แผ่เมตตาก็ได้ ทำในทุกอิริยาบถอย่างนี้ ใจย่อมหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความพยาบาทใดๆ มากระชากใจออกจากศูนย์กลางกาย ขอให้สมปรารถนาให้ปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็ว บรรลุแล้วก็ไม่เสื่อมคลาย ให้ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ให้ได้ขยายวิชาธรรมกาย ให้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายขยายให้ไปทั่วโลก ด้วยอำนาจของเมตตาที่จะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงพระธรรมกายเช่นเดียวกัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ